เจ็ดพฤติกรรมที่คนสำเร็จทำทุกวันโดยไม่ฝืน บางทีความสำเร็จไม่ได้เริ่มจากการทุ่มแรง แต่มาจากการทำสิ่งเล็กๆ ที่ใจเรารับไหวในทุกวัน ตรงกันข้ามกับที่หลายคนเชื่อว่า ต้องฝืนก่อนถึงจะสำเร็จ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าพยายามเต็มที่ แต่ชีวิตยังไม่ขยับ หรือรู้สึกว่าตัวเองหมดแรงเร็วเกินไป คลิปนี้อยากให้คุณฟังแบบเพื่อนคุย ไม่ใช่คำสอน เพราะบางทีสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่วินัยเหล็ก แต่เป็นวิธีเริ่มต้นใหม่ที่อ่อนโยนกว่าเดิม พฤติกรรมแรก คือพวกเขาเริ่มจากเรื่องที่ง่ายที่สุดก่อน เหมือนการอุ่นหัวใจ เพื่อให้ร่างกายพร้อมขยับ ต่างจากการบังคับตัวเองให้เริ่มที่เรื่องยาก ซึ่งทำให้ใจล้าเร็วเกินไป พฤติกรรมต่อมา คือการทำซ้ำในจังหวะที่ไหว เหมือนการรดน้ำต้นไม้ทีละน้อย ไม่หวังผลทันที แต่เชื่อในความต่อเนื่อง และปล่อยให้ผลลัพธ์เติบโตของมันเอง พฤติกรรมที่สามคือการจัดสภาพแวดล้อมให้สนับสนุนตัวเอง บางคนจัดโต๊ะ บางคนเปิดไฟนุ่มๆ บางคนเปิดเพลงเงียบๆ มันเหมือนการบอกหัวใจว่า ฉันพร้อมเริ่มมันดีๆอีกครั้ง พฤติกรรมที่สี่คือการให้อภัยตัวเองเร็ว ไม่ตีความพลาดว่าเป็นความล้มเหลว แต่เห็นว่าเป็นจังหวะสะดุด แล้วเดินต่อ ฉันเองเคยหยุดเพราะตำหนิตัวเองแรงเกินไป จนวันหนึ่งได้รู้ว่า การให้อภัยตัวเองหนึ่งครั้ง ช่วยให้เดินต่อได้ไกลกว่าเดิมมาก พฤติกรรมที่ห้าคือการไม่ปล่อยเสียงของคนอื่น มาทำให้หลุดโฟกัส เหมือนการเลือกยกของที่น้ำหนักพอดี ไม่แบกสิ่งที่ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นจริง พฤติกรรมที่หกคือการมองนิสัยเล็กๆ ว่าเป็นเพื่อนร่วมทาง ไม่ใช่หน้าที่ และพอยอมรับว่าเราทำได้เท่านี้ เราจะค่อยๆทำได้มากขึ้นเอง แบบไม่ต้องบังคับ และพฤติกรรมสุดท้าย คือการขอบคุณตัวเองในแต่ละวัน ไม่ว่าคุณจะทำได้หนึ่งก้าวหรือเพียงตั้งใจจะเริ่มใหม่ การขอบคุณตัวเองทำให้หัวใจมีพลังกลับมาเสมอ ความสำเร็จไม่ใช่การเร่ง แต่เป็นการให้พื้นที่กับตัวเอง ในทุกก้าวเล็กๆที่ทำได้จริง และฉันอยากให้คุณจำไว้อย่างหนึ่ง คุณไม่ต้องฝืน เพื่อจะโตขึ้น คุณแค่ค่อยๆเลือกนิสัยที่อ่อนโยน แล้วปล่อยให้มันพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น ในจังหวะของคุณเอง อยากรู้ว่าช่วงนี้ คุณกำลังเริ่มสร้างนิสัยเล็กๆอะไรให้ตัวเองอยู่ มาเล่าให้ฟังหน่อยนะ เผื่อเรื่องของคุณจะเป็นแรงใจให้คนอื่นด้วย